คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
มาครับผมนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม มาเก๊านะฮะผม ตามนี้ตามที่เห็นนะครับผมนะมีทุนอยู่ประมาณ 3,100 บาทนะฮะถ้า 3,150 บาทแหละแต่ผม เติมไปใหม่แค่ 3,000 ไงจริงๆแล้วมันมีค้างอยู่นะฮะมันมีค้างอยู่แล้วนะฮะก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมนะครับพบกับผมอีกแล้วกับแอด9นะฮะในช่องสล็อตพาเพลิน ไปเดี๋ยวเราบู๊กันเลยที่ bet 50 บาทนะฮะก็คือว่าตอนนี้ก็ยังบู๊อยู่แหละ <laughs> เพื่อไป ว้ายเอมาสวย เอมาสวย จะบอกว่าจริงๆแล้วคือบู๊เท่าไหร่ก็ได้ครับผมจะแบบว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ต้องบอกว่าสุดจริงฮะวันนี้ต้องบอกว่าเกมเดียวที่วันนี้ผมรู้สึกว่าสุดจริงๆเลยนะ โหยเล่นไปแม่งสุดจริงอะ บิกินี่พาราไดซ์นะฮะ ไปดูดีกว่าทุนเท่าไหร่ <laughs> ทุนผมใส่ไปเท่าไหร่ดีอะแต่จริงๆผมโดนไปเยอะนะกว่าจะแตกงั้นอะผมโดนไปเยอะมาก นะฮะ วันนี้ทั้งวันอะปั้มอยู่กับมันอะนะฮะ ซึ่ง มันคุ้มมากครับมันคุ้มมากที่ผมไล่ bet ไปอย่างนั้นนะมันคุ้มมากนะฮะตามได้ตามได้ฮะเอาตามสูตรไปได้นะเอาสูตรไปใช้กันได้นะฮะ อันนี้ก็จะบอกว่ายังไง bet 50 บาทก็ถือว่ายังแบบว่าไม่กระเตื้องอ่ะไม่ค่อยกระเตื้องอ่ะผมเล่นมาสักพักนึงแล้วนี่ พูดเรื่องเกมอื่นกำไรผมเพิ่งมาเอง กำไรก็ไม่ใช่กำไรด้วยฮะต้องเรียกว่าเพิ่งได้เพิ่งบวกมานี่เมื่อกี้นี้ ฮะยังบวกอยู่แค่200เองเนี่ยโอ้โห จากที่เราแบบว่าเริ่มต้นเกมมานะฮะ เพิ่งจะบวกมา200เอง คืออันนี้ก็พูดไม่ได้ฮะมันก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะฮะ บุญนำทักพาครับผม อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะขนาดผู้กำเนิดยังเกิดไม่ได้ <laughs> ว่าวแล้วก็ไป ก็เฮ้ยคิวมาสวยตามด้วยไม่มีตัวต่อเลยโอ้โหได้รถเฉยว่ะเฮ้ย นึกว่ามันจะไม่มีตัวต่อนะฮะมันมาเฉยๆโอ้โห แต่ตัวที่แบบว่ามองที่อยู่เฮ้ยมันตกแน่ๆเว้ยมันลงมาแน่ๆเว้ยมีตัวต่อเว้ยไม่มานะฮะ ไม่มาไม่ลงฮะ โอ้โหต้องบอกว่าโอ้มาสวยครับวายอย่างนี้ดิวายล็อกอย่างนี้ครับผมเอต่อ Q1 Q1 ได้เสียวเลยนะโอ้โห Q1 ไม่เสียวเลยว่ะ มันไม่มาว่ะ นึกว่าถ้ามันมาคือได้เสียวเลยอะแต่มันไม่มาไง ก็เลยโอเคบู๊ต่อไปฮะ เมื่อมันไม่เสียวต้องเลี้ยวต่อไป โอ้โห สู้ฮะสู้ หมายถึงตัวผมเองเนี่ยสู้ๆโอ้โห auto ไปก่อน50 รอบนะ auto ไปก่อน50 รอบ bet 100 บาทดูดิมันจะจ่ายไหมนี่มันไม่จ่ายผมเลยนี่ แล้วคือผมจะเอากำไรที่ไหนไปอะ แล้วมันไม่จ่ายผมอะผมก็ไม่มีกำไรไม่มีอะไรเลยอะ คือว่า ก็ต้องตีตามนี้นะ ตามนี้ไปเลยนะฮะตามนี้ตามนู้นตามนั้นไปเลยนะ ในเมื่อแบบว่ามัน จะบอกว่าไงในเมื่อมันไม่นี่ผมเลยอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ อย่าเค็มหน่อยเลยอย่าเค็มหน่อยเลยอย่าคิดตู่นักเลย จ่ายหน่อยเถอะโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยยังอยู่ที่ 3,000 อยู่เลย ไม่กระเตื้องเลยครับมันไม่กระเตื้องเลย มันไม่กระเตื้องเลยนะทุกคน โอ้โห เหนื่อยมากอ่ะ คือถ้าเป็นแบบนี้อยู่ผมตายแน่ๆนะฮะ นี่เริ่มเข้าเนื้อด้วยเริ่มเข้าเนื้อต่อแล้วด้วยฮะ เริ่มจะเข้าเนื้อนะ คือว่ามันเริ่มจะเข้าเนื้อนะ โอ้ เอ้ย อะไรวะ เจมาอยู่ฮะ10ช่อง3เนี่ยเหอวายมา ไหลไปไหลไป เกือบแล้วเกือบแล้วนะ เกือบจะจ่ายแล้วแต่มันก็ยังไม่จ่าย เรียบร้อยดูทรงแล้วน่าจะหมดนะน่าจะอยู่อ่ะผมเอ้ยกลับมาแล้วครับผมบวกมา950 บาทกลับมาแล้วกลับมาบวกก็เปล่าไม่ใช่ครับผมมากลับมาเท่าทุน โอ้ มาเว้ยมาเว้ยมาชุดนี้แหละ โอ้โหเพิ่งจะมาครับผมนะเพิ่งจะมาเอาชุดนี้นะฮะ โอ้โหไหลด้วยฮะ อะไรวะเนี่ยตั้งนานไม่จ่ายมาจ่ายตอนแบบนี้โอ้โหเมื่อกี้ใจแป้วผมคิดว่าหมดนะ เฮ้ย scatter ตัวเดียวบุ๊บเข้าไปเพิ่มช่องก่อน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวต้องมาแล้ว โอ้โหลุ้นอีกแล้วกูลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย โอ้โหแล้วเหลือ3ช่องมันจะเข้าไหมเนี่ย โอ้โห คิดอยู่แล้วฮะแต่ก็โอเคที่มัน combo มา 6,000 เลยนะ แต่จริงๆมันน่าจะเข้านะโอ้โหเมื่อกี้มันแบบว่าให้ลุ้นมาแบบว่าให้ลุ้นแบบ ให้ลุ้นหลายรอบอะเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าแบบว่าโอ้โหเอ้าวายคู่วายล็อกซะด้วยฮะ โอ้โหอย่างนี้แหละเนี่ยโคตรชอบไปวายแบบนี้นะ โอ้โหแล้วดูดิมาทีละ3ตัวทีละ3ตัวแต่ไม่เข้านะ มาทีละ3ตัว3ตัวนะแต่ไม่เข้าให้ผมเลย เกินไป เกินความจริง เอาอย่าว่าวดิเฮ้ยอย่าว่าวดิเฮ้ย อย่าว่าวอย่าว่าว โอ้โหวายมาอย่างนี้อีกแล้วนี่เห็นป่ะ โคตรชอบแบบวายแบบเนี้ยผมบอกได้เลยโอ้โหดูดิ โอ้โหไหลต่อด้วยครับไหลต่อด้วยครับดอกนี้ก็ไปยาวๆครับ 3,680 บาทโอ้โหยังไหลต่อ ยังไหลต่อฮะต้องบอกอย่างนี้เลย บอกแล้ว auto ไปเป็นผลเลยนั่น auto มาเป็นผลแล้วนี่ เงินรางวัลระดับ super mega ฮะ 6,470 บาทฮะ โอ้โหต้องบอกว่า auto ไปนี่เป็นผลเลยอะเมื่อกี้เนี้ย ก็คืออะไรวะไม่บวกครับคืออะไรคือไม่บวกครับ เบิกเข้าไป โอ้โห โอ้โห เจ็บจี๊ดจ่ายแบบนี้เจ็บจี๊ด ชิปโอ้โห ชิปช่องสักช่องหนึ่งชิปชิปลงมาสวยโอ้โหเรื่องชิปทั้งเคครับผมเมื่อกี้นี้ แต่จริงๆชิปมันน่าลงจริงนะมันสวยมากอะตกมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหไหลนอกกลางดีครับผมไหลนอกกลางดีฮะ ต้องบอกว่าไหลนอกดีจัด ถ้าแบบว่า สวยกว่านี้ไม่มีแล้วอุ้ยรถ เฟอร์รี่ครับผมนะฮะบอกเมื่อกี้นี่1,200ใช่ป่ะ 1,200 หรือ 3,000เมื่อกี้เนี้ยผมมองไม่ทันเลยแบบว่า โอ้โห โคตรแจ่ม ไม่ขี้เหร่เลยครับไหลนอกไม่ขี้เหร่เลย ต้องบอกนะฮะว่าไหลนอกไหลดีจัดไม่ขี้เหร่เลยนะลองวัดดูได้วัดดวงเลยเอา วัดดวงดูได้นะวัดดวงดูได้เลย โอ้ย จะเอาไงดีอะ เดี๋ยวเราจะแบบว่า ซื้อไหมซื้อเลยดีกว่านะ คือไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ มันไม่เข้าอะก็ต้องซื้อวัดดวงไปนะฮะวัดใจไป จ่ายไม่จ่ายก็เลิกครับคือจ่ายไม่จ่ายก็เลิกคือกำไรแล้วนะฮะกำไรแล้ว กำไร5 6กำไร 6,000กำไร 6,000ครับ ไม่ต้องถามครับผมไม่ต้องถามครับผมก็เล่นก็รับอยู่แล้วนะฮะคือเหมือนผมจะได้กำไรเยอะผมก็ได้น้อยนะ จะมีเกมที่แบบว่าบางทีที่แบบว่าเอ้ยมันฟุกอะผมถึงจะได้กำไรเยอะๆนะ ก็อยากจะบอกอย่างที่บอกฮะความลงทุนมีความเสี่ยงฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดเลย
Wow!
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
哇！太好啦！哈哈哈哈！
แต่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยต้องลุ้นกันไปนะฮะต้องลุ้นกันไปนะ อ่ะ โอ้ยสวย ไหลต่อยังไหลต่อ
哇！太好運啦！
ยังไหลต่อยังไหลต่อยังไหลต่อครับยังไหลต่อโอ้โหอะไรวะ ไม่ไหลเว้ย ก็โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะจะขอจบสวยๆตรงที่ 23,875 บาทนะฮะถ้าอยากจะตามนะครับผมสามารถตามไปได้ในใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ